สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สอง แต่เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องภาษาความคิดและการสื่อสารค่ะ ก่อนที่เราจะไปเนื้อหาใหม่นะคะ เราขอทบทวนเนื้อหาในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือภาษาและความคิดนะคะ ภาษานักศึกษายังจำได้ไหมคะว่าภาษาแปลว่าอะไร มีประเภทอะไรบ้างนะคะ ภาษาก็คือสิ่งที่เราใช้ในการสื่อสารกันนะคะ พูดคุยกันอาจจะไม่ใช่เป็นเสียงพูดอย่างเดียวเนาะ อาจจะเป็นตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ท่าทางต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นภาษาทั้งหมด และภาษาก็ยังมีความสำคัญค่ะ ทั้งในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การพัฒนาความคิด การพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ต่างๆนะคะต่อมาค่ะ ความคิดนะคะ ความคิดก็คือการรับรู้นะคะ แล้วเราก็มีการคิดโดยคิดไตร่ตรองนะคะ หรือการคิดแก้ปัญหา คิดใคร่ครวญต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทบทวนนะคะ ในเรื่องของภาษาและก็ความคิด ซึ่งทั้งภาษาและความคิดค่ะ มีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะคะ และวันนี้ค่ะ เราจะพูดในหัวข้อของการสื่อสารค่ะก่อนอื่นนะคะ พูดถึงเรื่องของความหมายของการสื่อสารก่อนนะคะ การสื่อสารก็คือการถ่ายทอดข้อมูลค่ะ ด้วยสัญลักษณ์จากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร โดยผ่านช่องทางการสื่อสาร ภายใต้บริบทสภาพแวดล้อมทางการสื่อสาร โดยอาจจะเกิดอุปสรรคหรือไม่ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ความสำคัญของการสื่อสารค่ะ การสื่อสารมีความสำคัญมากๆนะคะ การสื่อสารเป็นหัวใจสำคัญค่ะ ที่จะทำให้ทุกฝ่ายนะคะ เกิดความเข้าใจอันดีต่อกันนะคะ ทั้งในระดับระหว่างบุคคล ระหว่างกลุ่มคน จนไปถึงระหว่างมวลชนค่ะ ซึ่งผู้ส่งสารจะมีหน้าที่ทำให้ผู้รับสารเข้าใจความต้องการ เกิดการกระทำหรือพฤติกรรมต่างๆจากการสื่อสารนั้นๆนะคะ โดยผู้ส่งสารเนี่ยอาจจะโน้มน้าว ชักจูงใจให้ผู้รับสารเนี่ยสามารถคล้อยตามได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เรียกว่าทักษะการสื่อสารค่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ ให้พวกเราเองเนี่ยมีทักษะในการสื่อสารก่อนอื่นเลยค่ะ การที่จะมีทักษะการสื่อสารที่ดี เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะพูดเก่ง ก่อนที่เราจะเขียนเก่ง เราต้องรับสารมาก่อน ด้วยวิธีการฟังหรือการอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเป็นผู้พูดที่ดี เราควรจะเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน เพราะเมื่อเราฟังเยอะๆค่ะ เราจะได้รู้นะคะ ว่าเราควรจะโต้ตอบหรือพูดอะไรต่อไปนะคะวิธีที่สองค่ะ มีทัศนคติเชิงบวกค่ะ แน่นอนว่าสารที่เราได้รับมาเนี่ยอาจจะมีทั้งดีและไม่ดี แง่ลบและแง่บวกนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้รับสารนะคะ อย่างน้อยก็ต้องมีทัศนคติเชิงบวก และเป็นผู้ส่งสารที่ส่งทัศนคติเชิงบวกเนี่ยออกไปยังผู้รับสารด้วยนะคะ ประเด็นที่สามค่ะ มีความน่าเชื่อถือนะคะ มีความน่าเชื่อถือไม่ได้หมายถึงแค่ว่าคนพูดเป็นใครนะคะ แต่เนื้อหาที่เราพูดนะคะ มีแหล่งอ้างอิง หรือมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ ประเด็นนี้ก็ทำให้เกิดการสื่อสารที่ดีและมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นค่ะ และสุดท้ายค่ะ ฝึกฝนให้ชำนาญค่ะ ไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งหรือสื่อสารเก่งตั้งแต่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรฝึกฝนให้ชำนาญค่ะ ทั้งฝึกฝนในการเป็นผู้ฟังที่ดี ฝึกฝนการที่เป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกนะคะ และฝึกการพูดค่ะ ฝึกพูดบ่อยๆ ทั้งหน้ากระจก หรือพูดกับคนใกล้ตัวนะคะ และในอนาคตเราก็จะสามารถพูดคุยและเป็นนักสื่อสารที่ดีได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวัตถุประสงค์ของการสื่อสารค่ะ ในการสื่อสารแต่ละครั้งนะคะ ผู้พูดมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน และบางครั้งผู้ฟังหรือผู้รับสารเองค่ะ ก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเหมือนกันว่าเขาต้องการรับสารประเภทไหนนะคะ วัตถุประสงค์ประเภทที่หนึ่งค่ะ ก็คือแจ้งให้ทราบค่ะ แจ้งให้ทราบนะคะ จะเป็นเรื่องของการรับรู้ข้อมูลหรือการแจ้งข้อมูล มีประโยชน์ทั้งในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ การใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ ชักจูงหรือโน้มน้าวใจค่ะ วัตถุประสงค์แบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ ในโฆษณาหรือรีวิวต่างๆนะคะ ที่เขาจะชักจูงหรือโน้มน้าวใจให้เราเนี่ยสนใจในการซื้อสินค้าหรือเลือกสินค้ามาใช้นะคะ สอนให้ความรู้ค่ะ วัตถุประสงค์นี้นะคะ ผู้ส่งสารเนี่ยต้องการที่จะให้ความรู้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เขาจะส่งไปเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ มีแหล่งอ้างอิง แล้วก็สามารถให้ผู้รับสารเนี่ยได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะ และสุดท้ายค่ะ สร้างความพอใจหรือให้ความบันเทิงค่ะ วัตถุประสงค์ของการสื่อสารในหัวข้อนี้นะคะ คือเราสามารถรับฟังข้อมูลหรือสามารถถ่ายทอดข้อมูลนะคะ ทั้งในเรื่องของสาระความบันเทิงต่างๆนะคะ เป็นเรื่องเล่านิทานก็ได้นะคะ หรือเป็นเพลงก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ของการสื่อสารทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นองค์ประกอบของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารมีทั้งการสื่อสารทางเดียวและการสื่อสารสองทางนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรู้จักการสื่อสารทางเดียวหรือการสื่อสารสองทาง เรามารู้จักองค์ประกอบสำคัญสำคัญของการสื่อสารก่อนนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งค่ะ ผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารอาจจะหมายถึงผู้พูดหรือผู้เขียนก็ได้นะคะสารคือข้อมูลค่ะ ข้อมูลหรือเนื้อหาที่เราเนี่ยอยากจะส่งไปยังผู้รับสารนะคะ ต่อมาค่ะ สื่อ สื่อก็คือเป็นช่องทางในการส่งสารนะคะ อาจจะเป็นไมโครโฟน เสียงนะคะ หรือเป็นคลิปวิดีโอต่างๆก็ได้นะคะ และผู้รับสารค่ะ คือผู้ที่รับข้อมูลจากผู้ส่งสารนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะ ในการสื่อสารทางเดียวนะคะ เป็นการสื่อสารที่ผู้รับสารค่ะ ไม่สามารถมีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับไปยังผู้ส่งสารได้ค่ะ เรามีหน้าที่แค่ ฟังหรืออ่านข้อมูลสารจากสื่อที่ผู้ส่งสารส่งมาเท่านั้นนะคะ แต่อีกหนึ่งปัจจัยค่ะ คือสภาพแวดล้อมของการสื่อสารนะคะ เสียงรอบข้างมีผลต่อการรับสารนะคะ หรือว่าถ้าอินเทอร์เน็ตช้า แล้วเราดู YouTube อยู่ แล้ว YouTube ค้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อม หรือว่าสภาพแวดล้อมในการสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ การสื่อสารแบบสองทางนะคะ การสื่อสารแบบสองทางเนี่ยมีองค์ประกอบแบบเดียวกันกับการสื่อสารแบบทางเดียวเลยนะคะ แต่มีองค์ประกอบที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งองค์ประกอบค่ะ คือปฏิกิริยาตอบกลับ ในการสื่อสารแบบนี้นะคะ ผู้รับสารเนี่ยสามารถโต้ตอบหรือมีปฏิกิริยาตอบกลับไปยังผู้ส่งสารได้ค่ะ เช่น ถ้าเกิดอยู่ในห้องอยู่ในห้องเรียนนะคะ อาจารย์บอกให้นักศึกษาปิดประตูให้อาจารย์หน่อย แล้วนักศึกษาก็เดินไปปิดประตู ไม่ต้องตอบคำถามอาจารย์เลยด้วยซ้ำนะคะ แต่เราแค่เดินไปปิดประตูตามที่อาจารย์ขอตามที่อาจารย์บอกนะคะ แบบนี้ถือว่าเป็นปฏิกิริยาตอบกลับแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดมีคำถามถามไปยังนักศึกษา นักศึกษาตอบกลับอาจารย์ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นปฏิกิริยาตอบกลับเช่นเดียวกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสภาพแวดล้อมของการสื่อสารค่ะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นการสื่อสารแบบสองทาง สามารถโต้ตอบกันได้นะคะ เหมือนเวลาที่เรา FaceTime หรือเวลาที่เราวิดีโอคอลนะ ถ้าเกิดมีความขัดข้องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเกิดค้างหรือเกิดตัดสายไปแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมของการสื่อสารอย่างหนึ่งหรือเสียงต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อการสื่อสารค่ะ ต่อไปเป็นประเภทของการสื่อสารนะคะ ประเภทของการสื่อสารเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือการสื่อสารภายในตัวบุคคลค่ะ ภายในตัวบุคคลหมายถึงว่าเราคิดเราพูดอยู่กับตัวเองนะคะ เวลาเหมือนเราจะไปเลือกซื้อของเราก็คิดว่าเอ๊ะ จะซื้อของชิ้นนี้ดีไหมนะคะ หรือว่าของที่ห้องเราหมดหรือยัง หรือต้องซื้อแชมพูซื้อสบู่กลับไปไหม อันนี้จะเป็นการสื่อสารภายในตัวบุคคล หรือจะเป็นการคิดการตัดสินใจในเรื่องของการเรียนการสอนก็ได้ทั้งหมดนะคะ ประเภทที่สอง การสื่อสารระหว่างบุคคลค่ะ เริ่มมีการสื่อสารกับบุคคลอื่น สองคนนะคะ คุยกับเพื่อน คุยกับอาจารย์นะคะ คุยกับแม่ค้า ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลนะคะ ประเภทที่สามค่ะ เป็นการสื่อสารกลุ่มย่อยหรือว่ากลุ่มใหญ่ค่ะ จากสื่อสารระหว่างเรากับเพื่อน เรากับอาจารย์ เริ่มเป็นการสื่อสารกลุ่มคนที่ใหญ่มากขึ้น เป็นการประชุม หรือเป็นการอบรม และอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นประเภทที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือการสื่อสารมวลชนนะคะ มีหนึ่งคนที่พูดและอีกหลายร้อยหลายพันคนเป็นคนฟังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารประเภทต่างๆนะคะ ดูจากขนาดหรือว่าจำนวนของผู้พูดผู้ฟังในการสื่อสารนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการสื่อสารค่ะ เราจะเห็นว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการสื่อสารก็คือองค์ประกอบของการสื่อสารทั้งหมดเลยนะคะ เช่น ปัจจัยที่หนึ่งค่ะ ผู้ส่งสารค่ะ หากผู้ส่งสาร พูดจาชัดถ้อยชัดคำ พูดจาเสียงดัง การสื่อสารหรือว่าการพูดคุยก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดค่ะ ผู้พูดหรือผู้ส่งสารนะคะ มีเสียงเบา อาจจะพูดติดๆขัดๆ หรือถ้าเป็นการเขียนค่ะ ผู้ส่งสารเนี่ยเกิดเขียนตัวหนังสืออ่านไม่ออกเลยนะคะ ทำให้การสื่อสารเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หรือไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ส่งสารต้องการนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการสื่อสารเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ สารหรือข้อมูล เนื้อหานะคะที่จะส่งไปยังผู้รับสาร หากมีข้อมูลที่ชัดเจน หรือมีข้อมูลที่ผู้ส่งสารน่าจะเข้าใจได้ เข้าใจในประเด็นต่างๆได้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเกิดเนื้อหานั้นเนี่ยมันยุ่งยากเกินไป ซับซ้อนเกินไปมากกว่าที่ผู้รับสารจะเข้าใจได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการสื่อสารนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นช่องทางการสื่อสารหรือสื่อนะคะ ปัจจัยนี้นะคะ เป็นปัจจัยที่มีผลอย่างมากนะคะ ในการสื่อสาร เพราะในการสื่อสารบางครั้งค่ะ เราต้องใช้สื่อเป็นปัจจัยหลักในการส่งสารหรือว่าการรับสารนะคะ เช่น คอมพิวเตอร์นะคะ หรือไมโครโฟนนะคะ ถ้าอุปกรณ์เหล่านี้เกิดขัดข้องขึ้นมานะคะ ก็อาจจะทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ ต่อไปปัจจัยที่สี่นะคะ คือผู้รับสารค่ะ หากผู้รับสารมีความบกพร่องทางการได้ยิน หรือไม่สามารถอ่าน หรือไม่สามารถเข้าใจข้อมูลที่ได้รับมาได้นะคะ การสื่อสารก็ไม่ถือว่าเป็นการสื่อสารที่สัมฤทธิ์ผลค่ะ และสุดท้ายสภาพแวดล้อมค่ะ สภาพแวดล้อมถ้าเกิดเสียงดังเกินไป หรือมีอุปสรรคทางการสื่อสาร มีคนเยอะเกินไป เสียงดังเกินไป อุปกรณ์ก็ไม่เป็นใจ ฝนตก ฟ้าร้อง แบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มีผลต่อการสื่อสารทั้งหมดนะคะ ถ้าบังเอิญอาจารย์ยืนอยู่หน้าห้องแล้วมีเสียงลมจากข้างนอกนะคะ นักศึกษาคงไม่ฟังอาจารย์แล้วค่ะ คงจะมัวแต่มองหน้าต่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะที่ทำให้การสื่อสารเนี่ยอาจจะไม่สัมฤทธิ์ผลก็ได้นะคะ นอกจากปัจจัยทั้งห้าปัจจัยนี้นะคะ อีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการสื่อสารค่ะ คือปัจจัยทางสังคมค่ะ ปัจจัยทางสังคมเช่น เพศ วัย การศึกษาต่างๆเหล่านี้ค่ะ ถือว่ามีผลต่อการสื่อสารทั้งหมดเลยนะคะ บางครั้งการคุยกับ วัยเดียวกันกับการคุยกับคนที่มีอายุมากกว่า การสื่อสารบางครั้งก็อาจจะต้องปรับนะคะ หรือว่าในเรื่องของอาชีพต่างๆนะคะ เป็นเรื่องของระดับภาษานะคะ แต่ การสื่อสารเหล่านี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อนะคะ ในเนื้อหาถัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์ที่สองค่ะ เนื้อหาในเรื่องของภาษาความคิดและการสื่อสารได้จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์ที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ